สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้คือผมวางกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่วางครอบหลังคานะครับ เดี๋ยวผมจะปิด layer ไปก่อน อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปโหลด อ่า ผมจะไปเอาตัวที่ผม Import เข้ามานะครับ อ่า ตอนนี้คือผม Import เข้ามาเรียบร้อยแล้ว อ่า มันจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือผมก็ไปโหลดมาจาก สาม ดี Warehouse นะครับ แล้วก็อย่างนี้เลย แต่ทีนี้เนี่ยผมต้องการให้มัน rotate ขนานกับสันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปปรับตัวนี้นะครับ Axis วางไว้ที่มุมนี้นะครับลูกค้า คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งแล้วก็ขยับแกนสีแดงนะครับ ไต่เส้นนี้ แล้วก็คลิกซ้ายไปสามครั้ง อ่า โอเคนะครับ ก็ไปที่ Component นะครับ ไปเอาตัวที่เรานี้มา เห็นไหมฮะว่ามัน มันจะวางขนาดให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าให้ลูกค้าเนี่ยวางไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ขยับเข้าแกนนะครับ ลูกค้า คลิกอีกรอบหนึ่งแล้วก็พิมพ์ไป เก้าสิบ อ่า โอเคนะครับ ผมลองวางคร่าวๆดู เห็นไหมฮะ มันจะวางจะทำให้สันหลังคาเนี่ยขนานทันทีนะครับ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวผมจะวาง อย่างตอนนี้ของผมเนี่ย ตัวนี้ ผมต้องมีจุด mark ไว้สักจุดหนึ่งนะครับ ไอ้จุด mark ตรงนี้มันจะเป็นจุดของตัวนี้ อ่า ให้ลูกค้าเนี่ยหาเส้นโค้งให้ได้นะครับ เส้นโค้งอย่างนี้ แล้วก็ลูกค้าก็คลิกขวา มันจะมีเขียนว่า Find Center มันก็จะมีตรงนี้ ที่ผมต้องเปิด Find Center ตรงนี้เนี่ยเพื่อเพื่อว่าเวลาผมจะ move เนี่ย ผมจับกึ่งกลางเนี้ยนะครับ ไปวางชนเหลี่ยมตรงนี้ก่อน อ่า เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้าทำอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอลูกค้าทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกค้าคลิกขวา แกนไม่ได้ใช้นะครับ กด reset ไปเลยครับ แล้วก็ก๊อปมาเลย อ่า ทีนี้ผมลืมบอกไปว่าพอลูกค้าทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะครับ ลูกค้าคลิกขวาอีกรอบหนึ่ง explode ไปเลยครับ อ่า explode ไปเลยนะครับ แล้วแล้วก็แค่ make group ปกติก็พอนะครับ ไม่ต้องไป make component แล้วนะครับ เพราะว่าเราวางอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้อ่ะก๊อปออกมานะครับ อ่า คลิกขวา flip along red เห็นไหมฮะ อ่า ถ้าเกิดเราทำเป็น make ถ้ามันต้นฉบับมันยังเป็น make component แบบเมื่อกี้อยู่นะ แล้วแล้วเราไม่ได้ explode เนี่ย เวลา flip along เนี่ย มันจะไม่พลิกกลับมานะครับ มันจะไม่พลิกกลับมาอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้มันยังเป็น make component อยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดผมก๊อปออกมาเนี่ย ผมคลิกขวา flip along red อ่า เห็นไหมฮะ มันจะงงทิศทางทันที อ่า เพราะว่าตัวของมันเนี่ย เราเซตอย่างนี้ อ่า ให้เราให้แกนมันหันไปฝั่งนะครับ มันก็เลยไม่สามารถรู้ทิศทางอย่างตามแกนที่มันเห็นได้ไหมฮะเนี่ย แกนมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับลูกค้า ผมก็คิดว่าเอาที่แบบทำงานง่าย ผมก็คลิกขวาเนี่ยฮะ explode ไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวา make group ซ้ำอีกทีนึง ก๊อปออกมาเลย อ่า แล้วก็คลิกขวา flip along red นี่เห็นไหมฮะ ได้ละ แล้วเราก็ไปหาจับตรงนี้ อ่า มาวางเหมือนเดิมนะครับ ข้อดีของเวอร์ชันยี่สิบ คือว่าเวลาเรา เอ่อ เวลาเราจะวางทับกันเนี่ย มันจะแสดงให้วัตถุใดวัตถุหนึ่งนะครับ แสดงเป็นโปร่ง อ่า รู้สึกว่ามันจะทำเป็นครอบสันของผมให้มันให้มันโปร่งเป็นเอ็กซเรย์ครับ เวลาวางพวกนี้มันจะง่าย เห็นไหมฮะ มันจะชนตรงนี้พอดี อ่า เรียบร้อยนะครับ นี้ที่เหลือตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะก๊อปมาก่อนนะครับ อ่า อันนี้มันโอเค ไม่เป็นไรครับลูกค้า นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า ดึงอันนี้มาออกมาก่อน อ่า นะครับ ก็ดึงนี้ออกมา ให้มันไขว้กันอย่างนี้ครับลูกค้า เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้มันไขว้กันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดมันนะครับทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดตัวเนี้ย อ่า โอเค เราปล่อยไว้งี้ก่อนนะครับลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวเราก๊อปไอ้นี้ออกมาให้เรียบร้อยนะครับ จับนี้นะ มาวางไว้อย่างนี้ อ่า โอเคครับ นี่ฮะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะไปเอาไอ้ตัวอันหนึ่งที่เป็น อ่า อันนี้เราไม่ต้องไปปรับแกนแล้วนะครับ เอาอย่างนี้มาใช้ได้เลย ผมเอาท่อนนี้มา เดี๋ยวผม explode ก่อน อ่า ลบไปก่อน เหลือแค่ท่อนเดียวพอครับ อ่า โอเค เหมือน เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา File Center เนี่ยฮะ จับนี้ไปวางนี้ก่อนนะครับลูกค้า นี่ให้มันวางนี้ไปก่อนนะครับ move เข้าไป แต่อันนี้เดี๋ยวตัวนี้ลูกค้าลบไปเลยนะครับ อ่า โอเค เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยครับลูกค้า โอเคครับ นี่อย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ นี่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัด ตัดไอ้ส่วนที่เกินออก ตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออกแล้วก็ตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวลองดูว่าผมจะใช้คำสั่งนะครับ อ่าตัวนี้ผมจะใช้คำสั่ง intersect นะครับ ไปทำทีละตัวนะครับตรงนี้ก่อน คลิกขวา intersect face with model ครับ อ่าอย่าเพิ่งลบนะครับลูกค้า แล้วก็เข้าไปทำ อ่าที่ คลิกขวา intersect face with model อ่าตัวนี้นะครับก่อน คลิกขวาให้ลูกค้า select ทั้งหมดเลยนะครับอ่า select อย่างนี้หมดหมดเลย แล้วก็คลิกขวา intersect face with model อ่ะเสร็จแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ลูกค้าก็ลบทีละอย่างละ นะครับ delete แล้วก็ delete อ่านะครับเห็นไหม นี่เรียบร้อยครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บไว้ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ที่มันทำอย่างนี้ได้เพราะว่าอาจจะมีนิดนิดหน่อยครับอาจจะจะมีตรงนี้ อันนี้อาจจะ นี่ลบนี้ ลบออก นี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับ อ่ะโอเคเนี่ย ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ส่วนในเส้นนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าจะลบนะครับต้องใช้วิธีซ่อนอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดผมจะซ่อนไอ้เส้นที่มัน โชว์อย่างเงี้ยครับ ลูกค้า double click เข้าไปเนื่องจากมันเป็นคนละกรุ๊ปกันนะครับเนี่ยมันเป็นคนละกรุ๊ปกัน ลูกค้า double click เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดผมจะ ลบเฉพาะตรงนี้นะครับเทคนิคคือลูกค้าปรับเป็น X-ray เอ้เป็น wireframe นะครับ อ่าแล้วก็คุมอย่างนี้ครับ คลิกขวา Hide อ่าแล้วก็ปรับเป็น Shade with Texture มา เข้าไปทีละตัวนะครับ ปรับเป็น wireframe นะครับคุมอย่างนี้ คลิกขวา Hide อ่าเห็นไหมฮะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ปรับเป็น wireframe นะครับ แล้วก็คุม ครอบอย่างนี้นะครับ ครอบ คลิกขวาแล้วก็ hide อ่าโอเค ผมลองดูเห็นไหมฮะ ก็จะเส้นที่เมื่อกี้มันก็จะค่อยๆ เหลือแค่นี้นะครับ ลองปรับนี้ครับ ผมนี้ hide นะครับ โอเค หรือว่าใช้ยางลบก็ได้ครับลูกค้า ไล่กดชิปอย่างนี้ครับลูกค้าอันนี้ผมกดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็พยายามลบที่เส้น ก็ได้ถ้าเกิดมันเหลือเส้นไม่ไม่เยอะแล้วครับกดใช้ยางลบนะครับแล้วลูกค้ากดชิปค้างไว้ แล้วก็ไล่ลบอย่างนี้ แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างไว้ด้วยครับลูกค้าอ่าให้ลูกค้าคลิกซ้ายค้างไว้ ก็ได้นะครับอันนี้ผมกดชิปแล้วก็กดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ อ่าโอเค ค่อยๆอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จละ นะฮะ เดี๋ยวผม ที่เหลือผมก็ก๊อปอันนี้ครับ ไฟล์ center ครับ โอเค export ก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็ อ่านี่ครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดผมไอตัวเนี้ยที่ผมตัดแล้วมันเข้ามุมกันนะครับเพราะว่า ผมให้ทุกทุกตัวเนี่ยมันมีจุดอ้างอิงจุด reference ยึดจากไฟล์ center ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยเวลามันมาเจอกันที่มุมเนี้ยเวลาลูกค้าตัดเนี่ย มันจะตัดกันประมาณนี้นะครับอาจจะมีนิดหน่อยครับลูกค้าประมาณนี้นะฮะ อ่าอะไรแนวนี้นะครับลูกค้า อ่า แล้วก็ ลูกค้าก็วาง อันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมให้เป็น make group เดียวกัน นะครับ ใช้วิธีคือก๊อปออกมา คลิกขวา flip along red อ่า green ครับอ่านะครับ แล้วก็หาเหมือนเดิมนะครับลูกค้า ไฟล์ center จับนี้ อันนี้ผมกดล็อกแกนนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ โอเคที่เหลือผมก็วาง อันนี้ผมอาจจะขยับด้วยก็ได้นะครับ อ่านะครับ ก็อาจจะ move อันนี้เข้ามานะครับ กดล็อกแกน สีเขียว ชนอย่างนี้นะครับ แล้วที่เหลือก๊อปอย่างเดียวครับลูกค้า อ่า กดดอกจัน สอง ดอกจันสี่อ่านะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องขยับนิด ตรงนี้ ก็ต้อง จากนี้ วางนี้ อ่าปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่พูดสันพูแล้วนะครับอันนี้ผมใช้วิธีคุมอย่างนี้นะครับลูกค้า คุมอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้คำสั่ง move นะครับ move เข้าไป เนี่ย move อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะขยับอย่างเงี้ย อ่าอันนี้ผมขยับพอแค่ให้มันอยู่ข้างใน นะอย่าให้มันเห็น อ่าโอเคนะครับ แต่ว่ากดล็อกแกนก็ได้ครับลูกค้าเห็นไหมฮะสีเขียวก็คือกดด้านซ้าย ขยับเข้ามาข้างในอย่างนี้เอาไป อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเปิด layer นะครับ อ่าโอเค ทีนี้ อ่าผมก็จะ ขั้นตอนนี้ถ้าลูกค้าเสร็จแล้วนะครับลูกค้าอาจจะคลิกขวา Make Group รวมเป็นก้อนเดียวกันก็ได้นะครับ เวลาจะ move อะไรพวกนี้มันจะง่าย อ่าผมก็อาจจะ กดลงมา อ่านี้ผมกดล็อกแกนสีน้ำเงินนะครับก็คือหัวลูกศรชี้ขึ้น สัก จุดศูนย์ห้าลองดูนะครับ อ่ามันมี จุดศูนย์หนึ่งอ่าขึ้นไปนิดนึงนะครับ ปรับเป็นนี้ อ่าโอเคครับลูกค้าจะเห็นว่า นี่คือวิธีการ การใส่ กระเบื้อง ลอนหลังคา ซี แพ็ค นะครับของผมก็จะประมาณนี้ผมจะใช้วิธีนี้คือขั้นตอนการเขียนพวกนี้มันจะ การเขียนกระเบื้อง ซี แพ็ค มันจะใช้เวลา เยอะหน่อยนะครับอาอาจจะต้องลูกค้าอาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวผมจะเทสีให้เรียบร้อยเลยนะครับ โหลดสีนะ โอเค นะฮะ ประมาณนี้นะครับลูกค้า เสร็จแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะดึงตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับลูกค้ากด Control กด Push and Pull นะครับลูกค้ากด Push and Pull แล้วดึงนี้ลงมา อ่า สัก ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะ ใช้ offset นะครับ เซตเข้ามาข้างในนิดนึงนะครับ จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ push and pull ดันตรงนี้ขึ้นไป อ่าก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเชิงชายครับลูกค้า หลังคาก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือนี่คือเวลาผมเขียนหลังคาผมก็จะเขียนประมาณนี้จริงๆครับลูกค้า ลูกค้าก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับอาจจะ ค่อยๆฝึกฝนไปนะครับลูกค้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมเทสีเรียบร้อยเลยดีกว่า นะครับ โอเค นะครับ อ่าโอเคก็ คร่าวๆนะครับลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับ จะทำให้ โอเคนะครับเสร็จละนะครับ นี่คือ วิธีการขึ้นหลังคา การวางหลังคากระเบื้องซีแพคโมเนียนะครับ แล้วก็การวางครอบสันหลังคาก็ ประมาณนี้นะครับลูกค้า ลองฝึกฝนดูนะครับ ขอบคุณครับ